วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เดิมชื่อ โรงเรียนประถมวิสามัญกสิกรรม เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่ที่ แปด ตำบลหนองครก อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบ ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนในแผนกวิชาพืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ ประมง เกษตรศาสตร์ บริหารธุรกิจ และช่างกลเกษตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และปริญญาตรี มีนักเรียนนักศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ราย จัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติ สมทบ ทวิภาคี อสกช รวมไปถึงหลักสูตรระยะสั้น โดยมีจำนวนผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน วิทยาลัยมีการแบ่งพื้นที่ในการใช้ประโยชน์ทางการเกษตรด้านต่างๆ และการจัดการเรียนการสอนออกเป็นสัดส่วน ดังนี้ พื้นที่ในการใช้บริการวิชาการ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ พื้นที่พักอาศัยบ้านพักครู หอพัก หนึ่งร้อย ไร่ พื้นที่ฟาร์มของสถานศึกษา แปดร้อยแปดสิบห้า ไร่ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ สองร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ หนองน้ำ แหล่งน้ำ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ ขอรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำ วิทยาลัยมีความต้องการในการใช้น้ำทั้งปีจำนวน สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อปี แต่มีพื้นที่และน้ำที่สามารถกักเก็บได้ สามแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อปี ในหน้าแล้งน้ำในบ่อกว่าร้อยละห้าสิบของจำนวนบ่อแห้งขอด ไม่เพียงพอต่อการใช้ในกิจกรรมต่างๆ โดยความจำเป็นในการใช้น้ำจากการสำรวจอาคารเรียน อาคารสำนักงาน หอพัก งานฟาร์ม และสวนสมเด็จ โดยเฉลี่ยใช้น้ำดังนี้ ฟาร์มพืช สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตร ฟาร์มประมง หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตร ฟาร์มสัตว์ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตร สวนสมเด็จ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำใช้อุปโภคบริโภค หนึ่งล้านแปดหมื่น ลูกบาศก์เมตร โดยวิทยาลัยเป็นผู้วิเคราะห์ปัญหาของวิทยาลัย โดยใช้ความคิดริเริ่ม ภูมิปัญญา และการเรียนรู้ของตนด้วยการวางแผนการจัดการ และสนองแนวทางแก้ไขปัญหา โดยการบริหารจัดการได้เอง มีกระบวนการคิด แสดงความเห็นก่อนการตัดสินใจและลงมือทำร่วมกัน เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้เป็นหลัก นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงด้านการจัดการน้ำในวิทยาลัยของตนอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการร่วมกัน ผ่านการจัดรูปแบบที่ดิน โดยมุ่งเน้นให้มีแหล่งน้ำสะอาดเพื่อใช้อุปโภคบริโภค และทำการเกษตร ให้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ รวมทั้งสามารถเป็นแหล่งรับน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วม และสำรองน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้ง เพื่อให้ชุมชนที่วิทยาลัยตั้งอยู่ สามารถทำการเกษตรและพึ่งพาตนเองได้ และได้รับงบประมาณในการขุดบ่อน้ำขนาด หกสิบคูณแปดสิบแปดจุดห้า คูณแปด เมตร ซึ่งสามารถบรรจุน้ำได้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตร พร้อมทั้งระบบกรองตะกอนอื่นๆ เป็นงบประมาณ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบ บาท จากมูลนิธินโยบายสาธารณะไทย โดยบ่อน้ำดังกล่าวได้ขุดบริเวณคอกกระบือ ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำของวิทยาลัย โดยวิทยาลัยสามารถนำน้ำจากบ่อดังกล่าว มาใช้ในการบริหารจัดการฟาร์มกระบือ และฟาร์มอื่นๆในปริมาณที่เหมาะสม นอกจากนี้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ ได้เป็นหนึ่งในห้าวิทยาลัยนำร่องในการเปิดการเรียนการสอนสาขาวิชาช่างกลเกษตร สาขางานบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร หลักสูตรชลกร ในรูปแบบภาคสมทบ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นรุ่นที่หนึ่ง มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสาม คน ในส่วนของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นรุ่นที่สอง มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง คน โดยได้รับทุนการศึกษาจากดอกเตอร์คุณหญิงกัลยาโสภณพนิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ ได้จัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติให้นักเรียนนักศึกษา ผ่านรูปแบบฟาร์มทั้งสิ้น สิบหก ฟาร์ม ในด้านพืช สัตว์ และประมง โดยแต่ละฟาร์มได้มีการนำน้ำจากแหล่งน้ำในรูปแบบของน้ำผิวดิน และน้ำบาดาล มาใช้ในแปลงเกษตร โดยยึดหลักในความประหยัด คุ้มค่า ตัวอย่างเช่นฟาร์มพืชผักและไฮโดรโปนิก นำเอาเทคโนโลยีการให้น้ำหยดมาประยุกต์ใช้ในระบบการให้น้ำ ให้ปุ๋ย แก่พืชผักที่ปลูกด้วยเทคโนโลยีการผลิตผักโดยไม่ใช้ดิน รวมไปถึงการนำเอาเทคโนโลยีการให้น้ำผ่านระบบสมาร์ทโฟน มาช่วยในการทำงาน เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ ให้เป็นการทำการเกษตรแบบอัจฉริยะอย่างยั่งยืน อย่างที่กล่าวมาในตอนต้น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษได้จัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติให้นักเรียนนักศึกษา ผ่านรูปแบบฟาร์มทั้งสิ้น สิบหก ฟาร์ม ในด้านพืช สัตว์ และประมง ในแต่ละวิชาชีพที่ได้จัดการเรียนการสอนนั้น ในส่วนของฟาร์มประมง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษมีสัตว์น้ำหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลา กุ้ง กบ และหอย ให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติในการเพาะขยายพันธุ์ และการเลี้ยงให้ได้ในขณะที่ตลาดต้องการ โดยได้ดำเนินการในการบริหารจัดการการใช้น้ำในส่วนของฟาร์มในรูปแบบปิด ซึ่งมีการนำน้ำเข้ามาในฟาร์ม แต่ไม่มีการนำน้ำออกนอกฟาร์ม หรือไม่มีของเสียออกนอกฟาร์ม นอกจากนี้ยังได้มีการสอดแทรกการจัดการเรียนการสอนในส่วนของการบริหารจัดการฟาร์ม โดยการเข้าร่วมโครงการเกษตรเพื่อชีวิต โดยการฝึกให้นักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาประมง เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ใส่ใจมาตรฐาน ร่วมกับสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ นอกจากนี้ฟาร์มประมงยังผ่านการรับรองการปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีสำหรับการผลิตสัตว์น้ำหรือ Good Aquaculture Practice จี เอ พี จากกรมประมง ในชนิดสัตว์น้ำปลาช่อน ปลาดุก ปลานิล และปลาตะเพียน ฟาร์มผักและไฮโดรโปนิก ถือเป็นฟาร์มที่เป็นสถานที่เรียนรู้ให้กับนักเรียนและเกษตรกรที่มีความสนใจ จนได้มีการพัฒนาเป็นหลักสูตรเทคโนโลยีผักปลอดภัย ของสำนักงานมาตรฐานอาชีวศึกษา ที่อบรมให้กับนักเรียนนักศึกษาสังกัดอาชีวศึกษาเกษตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แผนกวิชาสัตวศาสตร์ จัดการเรียนการสอนสนองนโยบายในการผลิตกำลังพลของประเทศ ด้านการผลิตสัตว์ ครบถ้วน ครอบคลุม ทางด้านการผลิตสัตว์ปีก สัตว์เล็ก สัตว์ใหญ่ ในการจัดการเรียนการสอนมุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติ ด้านการผลิตสัตว์ปีก ประกอบไปด้วยการเลี้ยงไก่เนื้อ ไก่ไข่ และไก่พื้นเมือง ด้านการผลิตสัตว์เล็กประกอบไปด้วยการเลี้ยงสุกร การเลี้ยงแพะแกะ ด้านการผลิตสัตว์ใหญ่ประกอบไปด้วยการเลี้ยงโคเนื้อ การเลี้ยงโคนม และการเลี้ยงกระบือ นำนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมการจัดการศึกษาในสถานประกอบการหลากหลายแห่งทั่วประเทศ และได้รับการเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาตามรอยพระยุคลบาทด้านการเลี้ยงโคนม ในส่วนของความร่วมมือกับภาครัฐและเอกชน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษได้จัดทำโครงการส่งเสริมเวทีประชาคม เพื่อการจัดทำหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษมีความร่วมมือกับโรงเรียนหนองห้าง และโรงเรียนบ้านอีหนา นำผู้เรียนผ่านการรับรองมาตรฐาน แปลงเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม เอส ดี จี เอส พี จี เอส จังหวัดศรีสะเกษ จำนวน สี่สิบแปด คน นอกจากนี้ยังนำผู้เรียนผ่านการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรอินทรีย์นานาชาติ ในทวีปเอเชีย ยุโรป และแคนาดา จำนวน สิบ คน นอกจากนี้ยังมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบทวิภาคี โดยนำนักเรียนนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน เข้าร่วมการฝึกปฏิบัติกับสถานประกอบการในวิชาชีพ พืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ ช่างกลเกษตร และประมง ทั้งสิ้น สิบสาม สถานประกอบการ และนี่คือการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อมุ่งให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ มีอาชีพที่มั่นคง สนองต่อนโยบายสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภายในบ้านของฉัน บ้านที่ชื่อ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ